เอ่อวันนี้เราจะมาสอนวิธีการโม truck waterball ของจีนนะครับ คือได้มาแรกๆเนี่ย เวลา เลี้ยวไปมันจะไม่ค่อยคืน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะไม่ มันจะไม่เด้งเหมือนของแท้
อืม
นี่มันเด้งดี มันก็จะพอมีวิธีแก้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกัน เราก็แกะออกมาก่อน บางคนคิดว่าเรา หมุนแน่นไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆคลายมันออกมาดู นี่คลายมันแค่นี้ก่อน เห็นไหมว่ามันก็มันก็ยังไม่กลับ นะ ดีขึ้นนิดนึง อันนี้คลายออกมาเยอะแล้วนะ นี่จะจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้เริ่มเริ่มกลับแล้ว แต่ว่า มันก็จะหลวมไปเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ดูตรงเนี้ย มันจะเริ่มมันจะเริ่มมีช่องว่างแล้ว เนี่ยมันโยกแล้วเห็นไหม คือเวลาเล่นจริงเนี่ย เราไม่ควรคลายมันขนาดเนี้ยครับ เพราะว่า มันจะกดลูกปืนแค่ฝั่งเดียวเวลาเราเล่นแล้วมันจะ ลูกปืนจะเสื่อมเร็ว มันจะมีวิธีแก้อยู่ ผมจะอธิบายให้ฟัง อันนี้เราถอดออกมาเลย เขาจะให้แหวนตัวนี้มาสองอันนะ จริงๆเราเราใช้แค่อันเดียวก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้สองอัน แกะลูกปืนออกมา ตัวนี้ใส่จะบีแล้ว มันจะเอาออกยากนิดนึง มันฟิต ค่อยๆ โอเค ออกมาเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยสาเหตุที่ ทำให้มัน ฝืด มันไม่คืนเนี่ย เป็นเพราะว่า หนึ่งเลยคือ ไอตัวตัวนี้ครับ เมื่อกี้เห็นตอนที่แกะออกมา ตรงนี้มันฟิตกับตัวบุชชิ่งมากเลย แล้วเวลาเรากด ประกอบเข้าไปเนี่ย ประกอบเข้าไปอย่างนี้ มันจะลงได้ไม่ค่อยสุด คือเราต้องการให้มันลงมาสัมผัส ไม่ได้อัดแน่นแต่ว่าลงมาสัมผัสกับ สองชิ้นเนี่ยสัมผัสกันพอดี ทีนี้พอมันฟิตมากเนี่ยมัน มันบางทีมันลงไม่สุด แล้วพอเราขันน็อตปิดเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่ามันฝืด วิธีแก้คือเราต้องเจีย ขอบขอบตรงเนี้ย งานเขาอาจจะทำไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เราก็เจียมันออกไป ให้กดลงไปง่ายๆหน่อยครับก็ วิธีเจียที่ง่ายสุดเลยก็คือ เนี่ยใช้เจียมือพวกเนี้ย เปิดเครื่องแล้วก็ นี่ใช้หัวเล็กๆแบบนี้ก่อนก็ได้ ค่อยๆค่อยๆเจียออกไปทีละนิด เจียออกไปให้ให้ให้รูมันใหญ่ขึ้น ก็เอาอันเนี้ย เก็บ นี่อันนี้เห็นเห็นมันมีขอบเล็กๆตรงนี้เห็นไหม เราใช้ไอ้ตัวเจียเนี่ย ปื๊ดมันออกนี้ ค่อยๆทำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหลวมเกิน คือเราไม่ต้องการให้มันหลวมนะแต่ว่าเราต้องการให้มันใส่เข้าไปง่ายขึ้นให้มันกดแล้วมันลงไปสุด หรือถ้าใครไม่มีเจียมือเนี่ยใช้พวกตะไบก็ได้ตะไบที่มันเล็กๆหน่อยอ่ะก็สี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 เอา ตะไบออกตะไบออกค่อยๆตะไบเอา สักห้านาทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วเอาให้มันสามารถลงไปในนี้ได้พอดีแต่ว่าไม่ไม่ให้มันหลวมอ่ะ คือให้มันกดลงไปง่ายๆอันนี้คือมันแข็งมากเนี่ย แข็งมากเลยลองกดให้ดู เนี่ย เนี่ยกดลงไปแล้วมันแบบ มันจะเหลือช่องว่างนิดนึง แล้วทีนี้พอเราพอเราประกอบเนี่ยจะเห็นว่า เวลาเวลาประกอบมันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือเวลาเราใส่ลูกปืนลงไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าบุชชิ่งตัวเนี้ย มันเลยเกินขึ้นมา เลยลูกปืนขึ้นมา แล้วพอเราเอาแหวนเนี่ยประกบเข้าไปปุ๊บกลายเป็นแหวนตัวเนี้ยไปกดกับบุชชิ่งพอดี พออัดปุ๊บเข้าไป ไอตัวนี้ไปกดกับบุชชิ่งพอดีมันก็เลยกลายเป็นมันฝืด วิธีแก้ก็คือเรา เอาคัตเตอร์ตัดออกเลยครับ ถอดออกมาอย่างนี้แล้วก็เอาคัตเตอร์ค่อยๆกรีดออกไปสักประมาณ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรเอาให้มันเวลาประกอบกลับเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ ขึ้นมาเลยลูกปืน อันนี้คือที่ผมทำตัดออกไปแล้วอีกอันหนึ่งตัดไปแค่นี้ มันก็จะลื่นขึ้นแล้ว หรือใคร หรือใครจะถอดออกมาเลยก็ได้มีตัวที่ถอดแล้วก็คือ ตรงนี้เขาไม่ได้ใส่กาวเอาไว้คือแค่ เขาตอกตัว kingpin ลงไปกับ ตัว Adaptor เฉยๆจะเห็นว่าข้างใน ตัว kingpin เขาจะทำเป็นเหมือน ฟันเฟืองเป็นซี่ซี่ซี่อยู่เนี่ยก็คือ เขาตอกลงไป เขาตอกลงไปให้มัน แน่นในนี้เฉยๆ ไม่ได้มีกาวไม่ได้มีอะไรอัดไว้ครับ แล้ว bushing ก็จะอยู่ในนี้ เวลาวิธีเอาออกก็คือตรงเนี้ย เอาค้อนค่อยๆเคาะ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 มันออกมา แล้วเอา bushing ออกมาก็หั่นออกสัก หนึ่งถึงสอง มิล แล้วก็มาประกอบดูว่า เวลาเราใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่ไปบีบตัว bushing เดี๋ยวมีอันที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ให้ดูนะครับ อันนี้คือที่โมโมแล้วฮะนี่ทำลองเล่นดูแล้ว ฮะมันมันก็จะคืนแล้วมันก็จะ ก็จะดูข้างๆตรงนี้ เห็นไหม ว่าแน่นแล้วไม่กอกแก๊กอันนี้คือเราเราขันแน่นแล้ว นี่ โยกไม่กอกแก๊กแล้ว จะแกะให้ดูฮะ แหวนนี้ผมใส่ตัวเดียว จะเห็นว่าตรงเนี้ย บุชชิ่งมันไม่ขึ้นมาเลยลูกปืนแล้ว นี่อันนี้คือตัวแบริ่งของเรา บุชชิ่งเราเนี่ย เอาให้มันอยู่ต่ำกว่าลูกปืนนิดเดียว อันนี้มันจะมินมินหน่อยนะแต่เวลาเราใส่แหวนตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันไม่กดบุชชิ่งแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็ล็อกได้เลยถ้าเป็นอย่างนี้ ให้ดูว่า อันนี้ก็คือผมเจีย เจียให้รูมันใหญ่ขึ้นแล้ว เวลากดลงไปเนี่ยมันก็จะกดง่ายขึ้น เนี่ยก็จะลงไปง่ายๆแต่ไม่ต้องให้มันหลวมนะไม่ต้องให้มันหลวมเอาแค่ให้มันกดลงไปง่ายๆพอ โอเคครับ คืออันนี้ในกลุ่มเห็นมีคนถามหลายคนว่า feeling อ่ะ มันเป็นยังไงมันต่างกับของแท้ยังไง คือ มันก็เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยมันก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าของแท้มันจะแข็งกว่านี้นะครับ แล้วมันจะดีดดีดคืนแรงกว่านี้ด้วย ตัวนี้มันจะ นิ่มนิดนึงอาจจะเหมาะกับ เด็กๆหรือผู้หญิงน้ำหนักสักห้าสิบอะไรเนี้ยอาจจะชอบ บางคนที่เล่นของแท้รู้สึกมันแข็งไปมัน กดไม่ค่อยลงเงี้ยตัวนี้จะเหมาะเลย นะครับ โอเค